ดีลูก ดี ดี ดีลูก ดีลูก ฟังเด้อ เลขสามตัวมาแล้ว 937
937 นะครับ ครับ ตัวเลขมาแล้วนะครับผม นะครับผม นะครับผม
50
สองตัวล่าง 50 ครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นเลขดอนปู่ตาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขปู่ทองมา ปู่ชีปะขาวดอนปู่ตา สามตัวเพิ่นให้ 937 สองตัวเพิ่นให้ 50 ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ปู่ชีปะขาว ดอนปู่ตา ร่างทรงเพิ่นให้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ค่ะ เลขดอนปู่ตา ปู่ชีปะขาว ให้ 937 แล้วก็ 50 ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ ก่อนเลขมันสิดัง เจ้ามือสิอั้นเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็เพิ่นก็ให้เลขอั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ้า